ในบางครั้ง แนวปะการังก็ถูกเรียกว่าแนวขวางกั้นหรือ Barrier Reef ซึ่งเป็นนิยามที่ตรงกับภารกิจในการปกป้องที่พวกมันนั้นแบกรับเอาไว้ในด้านหนึ่ง พวกมันจะทำหน้าที่คุ้มกันชายฝั่งจากพายุและปรากฏการณ์ทางบรรยากาศอื่นๆ และในอีกด้านหนึ่ง พวกมันจะเป็นที่พักที่ปลอดภัยให้กับสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ที่ต้องอาศัยระบบนิเวศนี้เพื่อความอยู่รอด มีสัตว์หลายสายพันธุ์ที่มีขนาดเล็กและละเอียดอ่อน เจ้า White-bar Goby ชอบที่จะกินอาหารอยู่ใกล้ๆกับปะการัง ที่ซึ่งมันสามารถซ่อนตัวได้ แม้ว่ามันจะชอบสัตว์เปลือกแข็งขนาดเล็ก แต่อาหารหนักของมันก็ยังเป็นสาหร่ายและตะกอนทะเล ปะการังยังเป็นที่พักให้กับเจ้ามอเร่ตัวนี้ รูปร่างปลาไหลของมันทำให้มันสามารถลอดผ่านรอยแยกต่างๆได้ แม้ว่าพฤติกรรมการเปิดปิดปากของมันอย่างต่อเนื่องจะทำให้พวกมันดูน่ากลัว แต่นั่นไม่ได้เป็นอันตรายแต่อย่างใด พวกมันทำไปเพียงเพื่อหายใจเท่านั้น รูปทรงสีขาวที่ดูเปราะบางอย่างมากของเจ้าปลาไหลมอเร่เลขาคณิต ทำให้มันไม่เป็นที่สังเกต ซ่อนตัวอยู่ระหว่างซอกของปะการังที่ตายแล้วได้ ฝูงปลาดุกทะเลลายได้พบกับที่กำบังอันแสนวิเศษ สัตว์เหล่านี้จะมีขนอยู่ที่ปลายปากซึ่งคล้ายกับหนวดแมวและนั่นก็เป็นที่มาของชื่อภาษาอังกฤษของมัน Catfish เส้นใยนี้จริงๆแล้วเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่ไวต่อการสัมผัสและถูกใช้เพื่อหาอาหาร แม้ว่ามันจะมีหนามแหลมคมที่สามารถใช้เป็นอาวุธทำร้ายพวกนักล่าได้ แต่ปลาดุกทะเลก็เคยชินกับการอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เนื่องจากการอยู่รวมกันนั้นจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันภัยให้มากขึ้นได้อย่างไม่ต้องสงสัย การว่ายแบบซิกแซกอย่างต่อเนื่องนี้ ทำให้ผู้ที่เฝ้ามองมันเกิดความลังเลใจ เทคนิคการป้องกันนี้ถูกพัฒนาขึ้นมานานหลายล้านปีแล้ว สัตว์ต่างๆมีการพัฒนาวิธีการในการต่อสู้เพื่อเอาตัวรอด ในโลกใต้น้ำหนึ่งในสัตว์ที่มีกลไกในการป้องกันที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดกำลังรวมตัวกัน นอกเหนือจากเรื่องการประหยัดพลังงานในการเคลื่อนย้ายแล้วต้องขอบคุณระบบไฮโดรไดนามิกที่มีประสิทธิภาพที่ช่วยพวกมันแข็งแกร่งมากขึ้น และเมื่อถูกโจมตีพวกมันส่วนใหญ่ก็จะสามารถรอดไปได้ ตัวที่แข็งแรงกว่าก็จะล้อมรอบตัวที่อ่อนแอหรือพวกที่ยังเล็กเอาไว้ด้านในเพื่อปกป้อง พวกมันจะเคลื่อนตัวไปเป็นกลุ่มเสมือนเป็นอวัยวะเดียวกัน การเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันนี้เกิดขึ้นได้จากอวัยวะรับความรู้สึกที่เรียกว่าเส้นข้างลำตัว เป็นการแกว่งในรูปแบบของการสั่นสะเทือนที่ส่งผ่านทางน้ำ แม้ว่านักล่าส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ลำพัง แต่วิวัฒนาการก็สร้างความร่วมมือซึ่งเป็นเทคนิคที่ช่วยการันตีความสำเร็จในการล่าฝูงปลาขนาดใหญ่ ไม่ว่าพวกมันจะต้องเผชิญหน้ากับจำนวนที่มากมายขนาดไหนก็ตาม นี่คือเหตุผลที่มุมโขดหินเล็กๆอันเงียบสงบนี้ ที่ซึ่งมีตัวอ่อนของฝูงปลาเข้ามาลี้ภัยอยู่ ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงไปจากการเข้าถึงของกองกำลังนักล่าที่หลากหลาย ตัวแรกที่เริ่มการโจมตีกลุ่มก็คือ เจ้าออเนตรัส แต่งานเลี้ยงที่ตื่นตานี้ได้นำพาแขกที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามาด้วย แม้จะต่างสายพันธุ์แต่ก็รวมกันเป็นหนึ่งได้ ช่วยพวกมันโจมตีได้จากด้านต่างๆเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ จำนวนและความหลากหลายของเหล่านักล่านั้นเพิ่มมากขึ้น และเทคนิคการจู่โจมของมันก็แตกต่างกันอย่างมาก เจ้าปลาคอรัลไฮที่กำลังออกล่าอยู่ลำพังตัวนี้ อาศัยความได้ประโยชน์จากการโจมตีทั่วๆไป สร้างอัตราความสำเร็จให้สูงขึ้นได้เป็นอย่างมาก ความแปรปรวนและความโลภของผู้ที่หิวโหย จะทำให้การโจมตีนั้นอ่อนแอลง จนกระทั่งพวกมันหาทางบรรลุเป้าหมายได้ นั่นคือการกระจายฝูงเหยื่อให้แตกออกจากกัน แยกพวกมันออกเป็นกลุ่มเล็กๆ เมื่อพวกมันกินจนอิ่มแล้ว ความสงบสุขก็จะกลับคืนมาอีกครั้งแนวปะการังนี้ยังมีพื้นที่เหลือพอสำหรับผู้ที่ต้องการมาพักผ่อน สถานีทำความสะอาดที่เป็นสถานเสริมความงามต้นตำรับที่สัตว์สายพันธุ์ต่างๆจะพากันมายังที่แห่งนี้เพื่อรับการปรนนิบัติ ปลาสร้อยนกเขาทะเลสีเงินตัวนี้กำลังผ่อนคลายไปกับการให้บริการของเจ้าปลาพยาบาทปลาไหลปากขาวเป็นอีกตัวหนึ่งที่เต็มใจเข้ารับบริการ นั่นเป็นเหตุผลที่มันเปิดปากและเหงือกของมันค้างไว้ เพื่อให้พวกมันสามารถทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนี่คือความสัมพันธ์พิเศษระหว่างสองสายพันธุ์ โดยพวกราสหรือปลาพยาบาทจะได้กินพวกปรสิตและผิวหนังที่ตายแล้วที่ติดอยู่บนหนังกำพร้าของเจ้าหมอเร่ และด้วยวิธีนี้เจ้าหมอเร่ก็จะได้กำจัดพวกแบคทีเรียที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพของมันได้ ปลาเก๋าตัวนี้ไปยังร้านเสริมสวยพร้อมบริการที่ต้องรอคิวเป็นเวลานาน แต่พวกมันไปยังที่แห่งนี้ด้วยความสนใจที่ต่างออกไป มันมองหาบางอย่างที่อยู่ข้างใต้ปะการัง มันต้องอยู่นิ่งๆ เพื่อที่จะสามารถทำงานได้ แน่นอนว่าถ้าเจ้าสิ่งมีชีวิตเล็กๆนี้ยอมให้เป็นเช่นนั้น ยามราตรีที่นำมาซึ่งความมีชีวิตชีวาที่น่าอัศจรรย์ เป็นช่วงเวลาที่สัตว์หลายสายพันธุ์ออกหากิน โอกาสที่เพิ่มมากขึ้นตามความมืดที่เข้าปกคลุม ปูเป็นสัตว์ที่ออกหากินตอนกลางคืน เจ้าสัตว์ชนิดนี้จะตระเวนไปตามพื้นทะเลเพื่อค้นหาอาหารหลากหลายชนิด เจ้าปูแมงมุมนี้เพลิดเพลินไปกับชิ้นส่วนของปะการัง มันกำลังพยายามที่จะหักมันออกเพื่อกินสาหร่ายที่ติดอยู่ข้างใน เป็นภาพที่ดูค่อนข้างสับสน เนื่องจากการเคลื่อนไหวที่ยากลำบากของมัน อาหารและสิ่งมีชีวิตที่มันแบกไปนั้นกำลังติดอยู่ที่เปลือกของมัน มันอาจจะพอใจกับอาหารที่ได้รับแล้ว หรืออาจจะเหนื่อยล้าจนต้องยอมถอดใจ แต่มันก็ได้ทิ้งชิ้นส่วนของอาหารที่มันไม่ต้องการแล้ว และเดินหน้าตามทางของมันต่อไป มันเข้าไปใกล้กับแมงป่อง ดูเหมือนมันจะรู้สึกหงุดหงิดกับสิ่งที่เห็น แต่มันก็เลือกทางที่ถูก คือการไม่ไปยุ่งกับเจ้าแมงป่อง เนื่องจากแมงป่องมีหนามที่มีพิษหลายชนิด มันเลือกหาพื้นที่ที่มีประชากรเบาบางกว่าตามวัตถุประสงค์ของมัน แม้ครั้งแรกจะไม่ประสบผล แต่ครั้งที่สองจะต้องสำเร็จแน่นอน เช่นเดียวกับพวกปลาแมงป่อง ครีบของปลาสิงโตถูกปกคลุมไปด้วยหนามที่มีพิษ นั่นทำให้สองสายพันธุ์ปราศจากศัตรูตามธรรมชาติ และสามารถว่ายเวียนไปได้อย่างอิสระรอบแนวปะการัง การที่มันเป็นสัตว์ที่ตื่นตัวทั้งตอนกลางวันและกลางคืน ส่งผลให้ปลาสิงโตเป็นหนึ่งในนักล่าที่ทรงพลังมากที่สุดในแนวปะการัง เราได้พบกับเจ้ากั้งที่ฝังตัวของมันครึ่งหนึ่งลงบนทราย เจ้าสัตว์น้ำเปลือกแข็งขนาดเล็กตัวนี้ยาว สิบสอง เซนติเมตร และสามารถมองเห็นได้ที่ระดับอินฟราเรดและอัลตราไวโอเลต ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากในการตรวจจับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก มันเคลื่อนย้ายดวงตาของมันได้อย่างอิสระ นั่นทำให้มันได้วิวกว้างถึง สามร้อยหกสิบ องศา ฝูงปลาขนาดเล็กต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา อันตรายและภัยคุกคามต่างๆ ปรากฏขึ้นได้ในตอนกลางคืน ปลาเก๋าขนาดใหญ่แอบย่องเข้าใกล้ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าพวกนี้จะถูกรบกวนโดยปลานกแก้วซะมากกว่า พวกมันเริ่มเหนื่อยล้า ในที่สุดก็ถึงเวลานอนพัก ราวกับว่ามันสามารถผลิตชุดนอนล่องหนได้ ต้องขอบคุณต่อมพิเศษที่อยู่ในปากของมัน ต่อมนี้หลั่งสารออกมาครอบคลุมทั้งร่างของมันได้ และยังกันกลิ่นของมันไม่ให้เล็ดลอดออกไปอย่างพวกนักล่าในตอนกลางคืน นี่คือวิธีที่ทำให้เจ้าปลานกแก้วสามารถนอนหลับอยู่กับที่ได้ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น มีสารตกค้างบางๆ เคลือบกระจายอยู่ทั่วแนวปะการัง นั่นหมายถึงว่าเจ้าปลาไฮเปอร์บางตัวกำลังเริ่มต้นกิจกรรมประจำวันของมัน มันคอยทำความสะอาดพวกปรสิต และในขณะเดียวกันก็ควบคุมการเติบโตของสาหร่ายทะเล ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพวกโพลิปของปะการัง ที่ต้องใช้ในการผลิตออกซิเจน ความมุมานะของมันเป็นพื้นฐานในการรักษาและดำรงไว้ซึ่งแนวปะการัง ในการค้นหาสาหร่าย มันจะใช้จะงอยปากที่มีศักยภาพ โดยการกัดให้แตกและเกลี่ยทุกอย่างที่กินเข้าไป ระบบการย่อยของมันจะสกัดเอาสารอาหารและขับของเสียออกมาเป็นเม็ดทรายสีขาว โดยพวกมันแต่ละตัวสามารถสร้างเม็ดทรายได้มากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อปี บางโครงสร้างที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นอย่างเช่นเรือที่อับปางลำนี้ก็กลายเป็นแนวปะการังไปได้ นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ เมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้โครงสร้างขนาดใหญ่ได้ถูกติดตั้งลงในสภาพแวดล้อมทางทะเล เพื่อสร้างผิวหน้าและพื้นที่ในการฟื้นฟูทางทะเล ถึงเวลาที่มนุษย์จะกลายเป็นผู้ให้คืนกลับไปยังท้องทะเล ทดแทนสิ่งต่างๆที่พวกเขาได้ยึดเอาไปนานหลายศตวรรษ ทางเลือกนี้หากได้ทำอย่างจริงจังและยั่งยืนแล้ว ระบบนิเวศก็อาจจะฟื้นคืนกลับมา และจะสามารถปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพให้กับรุ่นต่อๆไป กลายเป็นมรดกทางธรรมชาติ แนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์สามารถผลิตปลาได้มากกว่า สามสิบห้า ตันต่อปี ต่อพื้นที่ หนึ่ง ตารางเมตร หากเราหลงลืมถึงความสำคัญในการเก็บรักษาแนวปะการังไว้ เราจะไม่สามารถป้องกันการพังทลายของมันได้ มนุษย์เป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบ และใช้ความพยายามครั้งสุดท้ายนี้ ในการปกป้องสิ่งมีชีวิต ที่ในขณะนี้กำลังต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดอยู่บนแนวปะการัง